สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะออเดอร์เข้ารัวๆเลยเสือพาไปนะคะตอนนี้พาขนมก็หมดแล้วนะตอนนี้ก็ลองแพ็คส่ง นะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศยามเช้าวันนี้เสือแต่งตัวหล่อจะไปหน่อยเนาะ นะคะ
ไม่
เออ อ่ะฝากติดตามชมคลิปนี้ด้วยนะคะ นะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากเลยนะคะ ยาชิเรียกช่วยด่วน ถังแก๊ส <laughs> ยาชิเรียกช่วยด่วน
เสือทำเขาจัดของอยู่นะคะ
ส่งของส่งของ
เออเขา
ส่งของให้กับ เอฟ ซี ออเดอร์ปังปัง
หนึ่งสองสามโอ้โหไม่คิดว่าย่าที่ยกไหว
เดี๋ยวย่าจะไปเอาลูกกุญแจรถกับมือ
นี่นะคะ
ทำไมกล่อง
อ้าว อ๋อ อ๋อเรากินเรากินอาหาร
แม่ใสหายไปไหน
เรากินอาหารบอก
ออเดอร์
จำปามาแล้ว
นะคะผ้าเช็ดตัว ก็
จำปา
ยาดมเสือหอมนะคะ
จำปามาแล้ว
หมดโน่นไปเรียกแม่เขารดน้ำตรงโน้นน่ะ
ไม่มีเอาเมื่อเช้ายังมีอยู่เลยหมิว
เพราะมันกินสามรอบนะมันไม่ได้กินสองรอบแล้วตอนนี้
แม่แม่ให้หนูกินก่อนได้ไหมแม่จะไปโรงเรียนแล้วเนี่ย
มันจะติดเหลือง
เอาเหรอ
อืมมันร้องเกินเนี่ยนะ
<laughs> มาแล้ว
มนอาบแล้ว
เออสีนี้เข้ากับผิวเนาะ
พอไหมเหรอ
น้ำมนต์ใส่เสื้อตัวนี้มันเข้ากับผิวผิวเนาะมันกลมกลืนเลยอ่ะ
เหรอ
เออสีมันมันเหมาะไง
มันกันหนาวใช่
กันหนาวใช่ไหมครับผมนะเออมันมันเหมาะมากเลยเนาะ อืม เป็นไงกางเกงคิตตี้
อายุที่ลมเอาไปแพ็คของบอก
ใส่ได้
ใส่นอนทุกคืนเลยบอก
แม่ไปแพ็คของอยู่แค่นั้นแล้วนี่
ไม่ครับเดี๋ยวไปใส่มันไม่ใช่วันเดียว
ไปไปได้ไหมนี่
อ๋ออันนั้นคือใส่รองเฉยๆอืม
ไปรถกระบะตัวนี้ละ
พอดีเลย
ครับผม
เสือ
พอเวลาแล้วบอก
เสือ
โย่
อืมวันไหนไปเที่ยว
มันแต่ที่แปดโมงแล้วสิบ
เสือ
ปิดเทอมใหญ่
เอ็ดโมง
เสือเรียกก็มีมองเลยว่ะ
อ่าไปเที่ยวที่ไหนนะ
ยังไม่เจอแต่เดี๋ยวหาที่หลัง
ครับผม
แต่จะไปพัทยาก่อน
อืม อ๋อไปพัทยาก่อน
โอ้
หืม
จ้าก็ถาม
ว่า
ยะ ว่า
ให้ผู้ใด บอกไผ่นี่
ใจรถมั้ง
อย่า
บอกแม่
ให้ค่อยไปเอากับไผ่
มายามาไปเอากุญแจ
ไม่เขา เขาถามเรื่องเดินทางไปพร้อมแก๊ส แล้วเขาก็ไปเอากุญแจรถให้เขาอย่างนี้
เออ อืม
ออเดอร์นะคะยาดมนะคะ
อ้าว
ก็ผ้าเช็ดตัวนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังสนใจอยู่ยังเหลืออยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ผ้าเช็ดตัวหมดแล้ว
อืม
แต่
ผ้าคุณหนูหมดแล้ว
อ๋อ
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย
มันมียาดม
ปลาร้าก็ปังปังครีมก็ปัง
เมื่อคืนนี้ค่อยยัง
เหลือ
ปัง
เสือเสือมีออเดอร์เข้าเข้าคุณหนู
เหลือเหลือยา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 ดม
ปัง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 
เหลือยาดม
ไม่ยากเลย
หนูหนูล่ะ
อืม
ก็ร้องให้เข้ามาให้ยากเลย
อ๋อส่วนส่วนหนูก็ดีแต่ต่างหากใช่ไหมเออ
เออเอามานี่ก็เสือก็ก็ได้
อืม
อ่า
อันนี้ก็ออเดอร์ผ้าคุณหนูนะคะ
เออ
นี่
<laughs> สูงและสวเนี่ยตัวน้อยไปเลยอ่ะ
อย่าไปเทียบอย่าไปเทียบอย่าไปเทียบกับเขา เออรู้อยู่ว่าเขาสูง
ย่ายังไปให้อาหารโกโก้อยู่
เออ อืม
ใช่นี่เวลาไหมเนี่ย
อย่าว่าแต่ ไปแต่บ้านเรามาสองคนมา
เดี๋ยวค่อยสูงเลยเจ้า
ไม่มา
แล้วเขาจะไปเข้าครัวแล้ว
ใครสูงกว่าเจ้า
ค่อย
เจ้ามายืนใกล้ๆ
เจ้าเจ้าสูงเท่าไหร่
เด้
คอยจะได้รู้ว่าใครสูงกว่ากัน
เจ้า เจ้าสูงเท่าไหร่
มามานี่
แมวเจ้าสูงเท่าไหร่
เออก็มาดิไม่ต้องถามว่าสูงเท่าไหร่มายืนใกล้คอยนี่
ดีนะคะ เอา พอแล้ว
สี่ผืน
ไม่เป็นยอดตรงไหนนะ
อันนี้ปลายทางที่ไหนนี่
คุณสุดารัตน์อยู่ที่
ที่
ชลบุรี
อ๋อชลบุรี อ่า
ขอบพระคุณครับ
อย่าบอกนะว่า
อืม
อย่าเราเราเอาอาหารไปให้โกโก้ไม่ใช่หรอ
ไม่ ไปเอากุญแจ
แกถือแกถือกะละมังไปอ่ะ
ไปเอากุญแจกับมืด
แปลกุญแจแปลกุญแจ
มาถึงดึกบ่
เออ
น่าจะ
นางเฝ้าจานมาเลย
กำลังแพ็คของอยู่นะฮะไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย
อืม
เป็นยังไงไม่ได้ไอ
แม่ใหญ่เอาข้าวมาเถอะ
โทรศัพท์ใหม่นะแหลมไหม
ไหนมาดูที่ยังไม่ได้เห็นโทรศัพท์ใหม่เลย
ฮะ
เอามาโชว์หน่อย
เอาไว้ห้องแล้ว
อยู่ในห้อง
<laughs>
เขาเอามาทำงาน
อันนั้นทำงานที่ห้องไม่ได้
ห้อง
อืม
ทำงานนอกพื้นที่
อื
อืม
ไว้ทำงาน
มสั่งมา
มันดีตรง
ที่ห้อง
ทำงานที่ห้อง
ไหนรู้ไหมมันเหมือนมีคนเฝ้าห้องให้ตลอดนะ สมมติว่าจะมีขโมย
อืม
มันเออมันมันเหมือนมี
เขาก็ได้ยิน
อืม
คนอยู่ในในในบ้านในห้องอยู่
นะ
เออ
ตลอดมันจะพูดตลอด
ป้าดาถอย
ใจ
เลย
โทรศัพท์ใหม่ เพื่อที่จะปั่นโอ้ไม่ใช่เพื่อที่จะเอาไว้ในห้อง
ให้เฝ้าบ้าน
เฝ้าบ้าน
ให้เฝ้าบ้านโอ้โห
ให้เฝ้าบ้านให้เฝ้าบ้าน
ไว้ให้เฝ้าบ้าน
อืม
คือทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวถ้าเก็บเงินได้อีกก็จะสั่งอีก
มาทำด่วนตอนนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเขาก็จะสั่งอีก
อื
วันที่ยี่สิบสามเงินออกก็จะสั่งอีกห้าเครื่อง
ม
ของมันนะ
ดาดา ดาดาตาโตเลย
ผู้ใหญ่ใจดี
ดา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  เขาบอกจะห้าเครื่องเลยนะ
ค่อยจะเอาสิบเครื่อง
เออต้องเอาให้ชนะสิ
เออ
เออ
เสือ เสือ
เออ
พูดจนเขาสะเทือนเลยนะ
ไม่เห็นไหมเห็น
ห้าเครื่อง
งานด่วน
เห็นไหมอะไรนะ
งานเช้า
ที่เขาประมูลน่ะ เขาบอกว่าเขาจะเอาห้าเครื่องเขาจะเอาสิบเครื่องเขาก็เกทับเลย
เออใช่ต้องอย่าง
เออ
อ่ะ
นี้สิ
เออ เราอย่ายอมแพ้
เราอย่ายอมแพ้บอก
อืม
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 เราก็ขยันขยันนะ
อ่ะไป นักเรียน
ขยันคือ
ไปนักเรียนนักเรียนอ้าวนักเรียนจะไปโรงเรียนแล้ว
ขยันทำงานขยันทำคลิปก็ฝาก
อ่า
เอฟ ซี นะช่วยดูคลิปค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
ไปไป อ่าโอเคเพราะว่าไป
อ่ะ ไป
สวยแล้วได้โทรศัพท์ใหม่แล้วดีใจ
เนี่ย อ่ะย่าก็เดินทางด้วยนะฮะพอไปซื้อแก๊ส
มอบตำแหน่งนี้ให้น้องโป๊ะ
นะไปซื้อแก๊สไปซื้อแก๊ส
มอบตำแหน่งนี้ให้น้อง
อ้าว พงสุดาไปด้วยอีกแล้ว
ไปแล้ว
ไปไปอยู่แล้วไป
ภารกิจมันเยอะ
ไม่พลาด
ไม่พลาด
ไป
พงสุดาไม่เคยพลาด
ภารกิจเมื่อกี้ว่าจะไปกับสุเจ้าแหละป้าบอกว่า
เออ
เออ
อยู่ช่วยเขาก่อนไม่ต้องไป
เออ
ย่าไป ย่าไปกี่วัน
ย่าไปกี่วัน
ไปวันเดียวแล้วก็มา
เอาไม่ใช่ไปหนึ่งปีบอก
ไม่
เห็นลุงบอกว่าไปเถอะไปหนึ่งปีสองปีนะ
ขากล้องไม่ต้องเอาไป
จะให้ไปหนึ่งปีเลยเหรอ
โอ
ขากล้องไม่ต้องเอาไปมันเกะกะ
้ถ้าลุงอยู่ลุงก็จะแซวย่าไง
อ๋อ
จ้าเพราะเราสำหรับคลิปนี้